แต่คู่เดือดลงบวยครับที่ อนุบาลศรีขอรภูมิครับวันที่สามกันยายนครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดาวมวยสยามเหลืออีกสองยกเอามาให้ดูครับ แดงกวนอูสิทธนายเอ
ยกที่แล้วก็โดนไปก่อน
น้ำเงินนี่พยัคฆ์คำรณ
ทางด้านน้ำเงินพยัคฆ์คำรณ
เทศบาลตำบลพายุครับ
สิทธิ์หม้อน้ำยก
อ้าว สองยกที่เหลือจะเดือดหรือเปล่าครับจะเดือดหรือเปล่า
กับพยัคฆ์คำรณ วันนี้สีเสื้อ สีเสื้อของเทศบาลนะครับตำบลอำเภอพยุห์พยัคฆ์คำรณ ส่วนแดงกวนอู สิทธิ์ทนายเอ สิทธิ์ทนายเอนะครับ เอาละครับ ความหนุ่มครับอาศัยความหนุ่มครับเพี้ยนกว่าครับ ตอบบี้ครับ ตอบบี้ครับ เอายี่เอา เอา ล้มบ่อยไม่ดีครับล้มบ่อยๆครับ อย่าล้มบ่อยครับล้มบ่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวผู้โดยสารที่มาด้วยเดือดร้อนครับกวนอู แต่กำลังเอ้ ตีครับตีแล้วก็ เท เอาครับ เอาแล้วครับ มองพี่เยอะเหมือนกันครับกวนอูนี่เอ้าแกโดนเด้งเด้งเอ้ย เด้งให้วัวตกเอา ลงช้าครับ กรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับ ยังให้โอกาสอยู่ครับ ไหวไม่ไหวรอดไม่รอดครับกวนอูครับ แกโดนนี่แทงแทงเท นี่กดให้ล้มแล้ว
จบเลยครับจบเลยครับ
ครับน่าจะจบหรือเปล่าครับ โอ้โหครับ นี่ครับได้ ได้คืนครับว่าทบต้นทบดอกเลยครับเพชรกำรน ครับจากอำเภอพยุ
พยัคฆ์คำรณเทศบาลตำบลพายุครับโอ
ศรีสะเกษครับ
้
เออ นี่ครับ นับหลังหรือว่ากรรมการไม่ต้องนับถึงสิบครับ
มาทีมงาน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 ครับนี่นายกแอด โอ้ทีมงานนายกแอดครับ
ชูมือเลยครับ ท่านนายกก็โอ้ให้ติ๊บเลยครับแบบนี้ครับ
ให้ทิปให้ทิปให้ทิป
ประทับใจครับประทับใจครับ
อ้าวนี่ครับ
แรงหมดครับน้ำมันหมดครับกวนอู
โอ้ ครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้หน่อยครับมาทางนี้หน่อย
สุดท้ายที่ยอดโพไซกับเพชรบันเดครับ
ครับมาทางนี้หน่อยทางนี้อ่านี่นี่
มวยใหญ่ๆนี่ก็
นี่ครับ
น็อกกันดีครับน็อกกันดี
ท่านนายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลาครับ
น็อกกัน
อัดฉีดพยัคฆ์คำรณหนึ่งพันบาทครับ
เรียกว่าเด็ดขาดครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดอ้าว
ชกนี้มีรางวัลนะครับ
ก็คงจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศตรงนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ